Me, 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 only me, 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 sexy me, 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 only me, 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 sexy me, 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 me.
คลับ Little Kids Thailand จัดการอบรมเต้นครั้งยิ่งใหญ่ระดับประเทศ ภายใต้ชื่อ Workshop Dance by Little Kids Thailand ครั้งที่ 4 2016 โดยได้มีการเปิดรับสมัครทั้งเด็กชาย เด็กหญิงที่มีหัวใจในการรักการเต้น อายุตั้งแต่ 5 ปีขึ้นไป เพื่อที่จะเข้ามาเรียนรู้ทักษะการเต้น Cover Dance ที่กำลังเป็นกระแส และสามารถทำให้ตัวเองมีชื่อเสียงในแวดวงของวงการบันเทิงได้ กิจกรรมเป็นไปอย่างสนุกสนาน น้องๆผู้เรียนสามารถได้ปลดปล่อยศักยภาพของตัวเอง เรียกได้ว่ามีพลังอะไรที่ซ่อนอยู่ สามารถแสดงออกได้อย่างเต็มที่ ซึ่งคุณครูผู้ให้การสอนหลายๆคนก็รู้จักกันเป็นอย่างดี นั่นก็คือคุณครูโก้จากทรูแกรมมี่ที่ฝากผลงานด้านการเต้นไว้ในวงการบันเทิงอย่างมากมาย และยังเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการออกแบบท่าเต้นให้กับศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทย ในครั้งนี้น้องๆทุกคนจะได้เรียนรู้จากหลากหลายทักษะไม่ว่าจะเป็น Jazz Dance Samba Dance Hip Hop Cover Dance
Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it. Gimme, gimme, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it. Gimme, gimme, I'm worth it.
Okay, I tell her bring it back like she loves some. Bring it back like she loves some. In the club with the lights off, but you acting shy for. Come and show me that you with it, with it, with it, with it.
ต้องบอกนะครับว่าการเรียนหรือว่าการอบรมเต้นในครั้งนี้ไม่ได้เครียดไม่ได้กดดัน แต่กลับเต็มไปด้วยรอยยิ้ม แล้วก็เสียงหัวเราะของน้องๆผู้ปกครองที่มาร่วมเฝ้าและให้กำลังใจ
If it's true, I'ma give it to you.
I may take a lot of stuff, guaranteed I can back it up. I think I'ma call you bluff. Hurry up, I'm waiting out front. Uh-huh, you see me in the spotlight, ooh, I love your style. Uh-huh, show me what you got, 'cause I don't wanna waste my time. Uh-huh, see me in the spotlight, ooh, I love your style.
เป็นธรรมดาล่ะครับ เมื่อเรียนเสร็จก็ต้องมีการแข่งขัน แข่งขันเสร็จก็ต้องมีการให้ของรางวัล เพื่อเป็นการทบทวนบทเรียนและความรู้ที่ได้เรียนมา
ห้า
Up
หก
กอดออกแล้วโยก
ห้า หกเจ็ด
โยกเฮ้อ่ะโอเค นี่แหละ
ห้า
เอ๊ะอ่ะอ่ะ
หกเจ็ดอ่ะไป
เอ๊ะเอ๊ะอ่ะอ่ะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะ one two three four five
ไป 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 เออ เออ เอ๊ะเอ๊ะ
ห้าหกเจ็ดเอ้า
อ่ะเอ๊ะเอ๊ะอ่ะเออเลิศเลิศ
ห้าหกเจ็ด อ่ะหนึ่ง
เลิศ
สองสามและสี่
Guaranteed, I can back it up.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรข้ามไปเลยอันไหนไม่ได้ไม่เป็นไรมั่นใจหน่อย วิ่ง
เกร็งแขนไว้แบมือเกร็งแขนไว้ อ่ะเอ๊ะ เริ่มนะ
ห้า หก ห้าเต้นแรงเลยเอ้า ที่ก่อนเดี๋ยวเพิ่ง
ตึงแขนไว้
ตัวหนึ่งสองสามสี่หยุดหมุนกลับ อ่าฮะ นับห้า ความมั่นใจมันน้อยมากอ่ะ
ใช่ใช่
ความมั่นใจในการเต้นอ่ะน้อยมากมันก็เหมือนกับว่าไม่ได้แคร์เรื่องงงๆนะครับแต่เหมือนกับว่า
ย่องย่อง
เหมือนแบบ
ย่องย่องเขินเขิน
เหมือนเขินๆอะไรเงี้ยแต่ไม่เป็นไรมันค่อยๆฝึกกันได้เรื่องแบบนี้เป็นทักษะโอเคพี่โก้ให้8 เต็ม 10โอเคดีครับดีดี
เหมือนกับไปกับพลังที่อยู่กล้ามเนื้อช่วงเท้ามือเช่นเดียวกันถ้าเราจะตั้งศอกทำยังไงถึงจะเท่ทำยังไงถึงจะสวยถ้ามาวางไว้ที่คางแล้วงงๆอย่าวางเลยจ้ะเพราะฉะนั้นเมื่อวางไว้ต้องเชิดไว้เปิดหน้าตัวเองให้สุดทำให้ตัวเองมีออร่าถามก่อนว่าวันนี้เราเรียนเพื่ออะไรเราเรียนเพื่อเป็นสตาร์นะจ๊ะเรียนแล้วต้องทำให้ได้ทีมนี้ให้9
ใช่ใช่
เต็ม 10ตบมือหน่อย
อ่า มา
นอกจากที่จะเพิ่มทักษะการเรียนรู้แล้ว น้องๆทุกคนยังได้รับประกาศนียบัตรในการอบรม Workshop Dance by Little kids Thailand ครั้งที่ 4 2016 ไปโชว์เพื่อนๆได้อีก นับว่าสร้างความภาคภูมิใจเป็นการต่อยอด สร้างอนาคต สู่ถนนสายซุปเปอร์สตาร์ในครั้งนี้ได้อีกด้วย
เร็วพาเร็วเร็วพาเร็วเร็วพาเร็วเร็ว
ค่ะกิจกรรม Workshop Dance วันนี้นะคะ ก็ สิ่งที่น้องได้รับก็คือใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ได้ฝึกการเคลื่อนไหวของร่างกายค่ะ แล้วก็ได้ทักษะในการ dance เพื่อที่จะไปต่อยอด ในการเต้น ในรูปแบบอื่นๆต่อไปค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้เข้าโครงการค่ะ ได้เต้นค่ะ ได้เล่นเกมด้วยค่ะ แต่ก่อนก็ไม่ค่อยกล้าแสดงออกค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสาจิวรรณตะกั่วทุ่งค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าน้องจีวันนี้ก็สนุกมากเลยนะคะ แล้วก็ ก็ได้มาเจอเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ รู้สึกสนุกสนานมากเลยค่ะ มีความสุขค่ะโตขึ้นหนูก็อยากเป็นดาราค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องชื่อ
ทิฟฟานี่
นามสกุล
มหารักษิต
หารัตสิทธิ์ค่ะ คุณแม่ชื่อยุพาหรือชื่อเล่นๆว่ายุนะคะ พาน้องมาในวันนี้คือได้สมัครตั้งแต่อยู่ที่ต่างประเทศคืออยู่ที่สวีเดน แล้วได้มีโอกาสวันนี้คือภูมิใจและดีใจมาก คือมาทุกครั้งจะไม่มีเวลาได้เป็นแบบนี้ แต่คราวนี้น้องเขาอยากได้เวลาตรงนั้น แล้วก็มีเพื่อนแล้วมี การละเล่นอะไร ในยามว่าง แล้ววันนี้ทิฟฟานี่เป็นยังไงคะ สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ชอบไหม
ชอบ
แค่ไหนเอ่ย
มาก
มากค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณครูจิน ครูแม่ยกขวัญใจน้องๆ ที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสามารถความสำเร็จปั้นดินให้เป็นดาวอย่างแท้จริง
เด็กทุกคนได้ อบรมผ่านหลักสูตร เรียกง่ายๆว่า Workshop Dance Dance เบื้องต้นนะคะ กิจกรรมแห่งนี้อาจจะไม่ถึงกับดีที่สุดแต่บอกเลยว่าเป็นกิจกรรมที่สร้าง ความ มั่นใจให้กับเด็กๆทุกคนที่ได้มาร่วมกิจกรรมและต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกท่าน วันนี้ก็พูดเลยว่าอิ่มหนำสำราญในหลักสูตร 8 ชั่วโมงนะคะ Little Kids Thailand นะคะคลับสอนร้องเล่นเต้นแสดงของเยาวชนและเด็กของจังหวัดนครราชสีมานะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้เราขอขอบพระคุณนะคะ รายการทำมะ ทำดีที่ทำให้กิจกรรมของเด็กๆสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น
ติดตาม Facebook ของครูจินได้ที่ Little Kids Thailand ค่ะ
สำหรับน้องๆ หรือผู้ปกครองท่านใดที่สนใจ อยากจะให้ลูกตัวเอง หรือว่าบุตรหลานมีความสามารถด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการร้อง การเต้น การแสดง หรือการเสริมสร้างพัฒนาบุคลิกภาพ ก็สามารถติดต่อไปได้ที่ คุณครูจิน หรือคุณจินตนาหานมนัสเวศเจ้าแม่แห่งวงการบันเทิงรุ่นเยาว์หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ 098 095 8632 Little Kids Thailand.
I love ทำมะทำดี.